สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก eWheels Thailand นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมามินิรีวิวแล้วกันนะครับกับตัวนี้นะครับสกูตเตอร์ระดับ High End ที่มีชื่อว่า NAMI Burn-E หรือว่าชื่อเล่นของมันก็คือรุ่น Viper นั่นเองครับผมสกูตเตอร์ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยบริษัท NAMI Electric นะครับ โดยวิศวกรชาวจีนคนหนึ่งชื่อว่าไมเคิลชาครับ วิศวกรคนนี้เนี่ยเขาได้มีประสบการณ์ออกแบบสกูตเตอร์มาแล้วอย่างโชกโชน ซึ่งสกูตเตอร์ทั้งหมดที่เขาดีไซน์นั้นจะเป็นระดับ high-end ทั้งหมดนะครับ โดยคอนเซปต์การดีไซน์ของสกูตเตอร์รุ่นนี้เนี่ยเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสกูตเตอร์รุ่นนี้เนี่ยต้องเป็นสกูตเตอร์ที่ไร้จุดอ่อน และต้องมีความทนทานปลอดภัย และการขับขี่ที่น่าหลงใหลสนุกสนาน และการที่เขาจะทำอย่างนี้ได้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่เขาทำก็คือเขาได้สร้าง community หนึ่งขึ้นมา ซึ่งได้รวบรวมความคิดเห็นผู้คนทั่วโลก ซึ่งเป็นคนที่ขับขี่สกูตเตอร์เนี่ยและได้ list ออกมาว่าสกูตเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยได้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร ซึ่งข้อดีเขาก็ได้พัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีก และข้อเสียเขาก็ได้ลบจุดด้อยนั้น เพราะฉะนั้นบริษัท NAMI Electric เนี่ยเขาพูดได้เต็มปากเลยว่าสกูตเตอร์รุ่นนี้เนี่ยไร้จุดด้อย ได้เป็นสกูตเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกรุ่นหนึ่ง ซึ่งวิศวกรคนนี้เนี่ยเขาได้เคลมว่าสกูตเตอร์ของเขาเนี่ยไร้ซึ่งจุดอ่อน น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสกูตเตอร์ที่ไร้จุดอ่อนเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเปคก่อนดีกว่า Burn-E ตัวนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดตาม จี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตัวมอเตอร์เนี่ยมีกำลังสูงสุดถึง แปดพันสี่ร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นระบบมอเตอร์คู่ครับผม และทำงานด้วยแรงดันไฟฟ้า เจ็ดสิบสอง โวลต์ครับ ระบบ Sine Wave นะครับ ซึ่งจะมาแทนที่ระบบ Square Wave ซึ่งเป็นรุ่นแบบเดิม แบบ Square Wave เนี่ยเราสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือเวลาออกตัวเนี่ยมันจะกระชากนะครับ ข้อดีของระบบมอเตอร์แบบ Sine Wave ก็คือว่ามันได้ให้ความนุ่มนวลในการออกตัวเนี่ยดีกว่าครับ นุ่มนวลลื่นไหลแล้วก็มีความร้อนสะสมต่ำ ซึ่งเป็นผลทำให้สามารถทำความเร็วได้สูง แล้วก็ประหยัดพลังงาน เสียงเนี่ยมันจะเงียบกว่ามอเตอร์แบบทั่วไปด้วย ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ทาง NAMI Electric ก็ได้เลือกระบบเบรกของนัทนะครับ ซึ่งเป็นแบบ Full Hydraulic พร้อมคีบระบายความร้อนนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลครับ ซึ่งจากที่ทดลองขับก็ให้ระยะเบรกที่สั้นนะครับ แล้วก็มั่นใจแม้ว่าความเร็วสูงครับ NAMI Burn-E เนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ Panasonic นะครับ ขนาด สามสิบห้า แอมป์ hour เจ็ดสิบสอง โวลต์ ช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบน้ำมันเต็มระบบนะครับ เป็นแบบ strut ปรับเกลียว ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำและปรับ rebound ได้ครับ สกูตเตอร์คันนี้นะครับจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า โหมดด้วยกัน ซึ่งในแต่ละโหมดเนี่ยผู้ใช้สามารถเข้าไปปรับ setup ในเรื่องของคันเร่งและแรงเบรก ซึ่งสามารถแยกได้อิสระแบบล้อหน้ากับล้อหลังได้เลยนะครับ ส่วนของไฟหน้านะครับให้ความสว่างสูงถึง สองพัน ลูเมน และมาพร้อมระบบ Cut Off ซึ่งจะไม่รบกวนสายตาสำหรับผู้ขับขี่ที่สวนมาครับ Multi Switch ตัวนี้นะครับ นอกจากว่าจะคุมไฟหน้าแล้วยังคุมไฟเลี้ยวและแตรด้วยครับ Burn-E มีมาตรฐานการกันน้ำและกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า ซึ่งผู้ขับขี่สามารถขี่ในสภาวะที่เป็นฝนตกหนักได้อย่างไร้ปัญหาครับ คอลัมน์ทำจากวัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความหนา สี่ มิลลิเมตร ซึ่งมีความแข็งแรงและยืดหยุ่น อีกปัญหาหนึ่งของสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มักจะเจอกันนะครับ ซึ่งก็คือระบบคอ ซึ่งหลังจากใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ก็มักจะมีเสียงรบกวน หรือว่ามีอาการโยกเยกนะครับ ซึ่งทาง NAMI Electric นั้นเขาได้แก้ปัญหาตัวนี้โดยการออกแบบระบบคอใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ซึ่งโดยใช้วัสดุสเตนเลสสตีลซึ่งมีความแข็งแรงกว่าเหล็กและอลูมิเนียม โดยเขาได้ออกแบบเป็นรูปโคนครับ เขาบอกว่าในการออกแบบเป็นรูปโคนเนี่ยพื้นที่สัมผัสระหว่างตัวชิ้นบนชิ้นล่างกับชิ้นบนเนี่ยนะครับ จะสามารถประกบกันได้ทั้งหมดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งจะต่างกับรูปแบบที่ใช้งานปัจจุบันอยู่ครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราดันขึ้นมาครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตรงที่เราเห็นเป็นเป็นสีเงินเงินทั้งหมดนี่คือเป็นวัสดุเป็นสเตนเลสนะครับ ซึ่งไม่สามารถทำสีได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงของวัสดุตัวนี้นะครับ แต่ให้ความแข็งแรงมากกว่าอลูมิเนียมอย่างแน่นอน อันนี้พอบิดแน่นแล้วนะครับ ตัวนี้จะมี quick lock มานะครับ quick lock แล้วก็ล็อกเข้าไป ซึ่งพอพับเสร็จแล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่าเนี่ยคอเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยความรู้สึกเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลย ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งนะครับของตัว Burn-E ตัวนี้ ในอนาคตนะครับจะมีกันสะบัดนะครับ ซึ่งจะถูกติดตั้งอยู่ในบริเวณนี้ กันสะบัดของตัว Burn-E เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบโช้คยาวๆนะครับที่เราเห็นกันทั่วๆไป สกูตเตอร์ NAMI Burn-E คันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับขี่ได้ที่ eWheels Thailand ทุกสาขาครับ